คือดราม่าที่ออกมาวีณาก็รู้สึกงงนะว่าแบบ เราด้วยความที่ว่าวีณามีความ มีความรู้สึกว่าเรามองไปข้างหน้าแล้วนะคะเพราะว่าเราตัดสินใจที่จะประกวดแล้วในการประกวด Miss Universe Thailand รอบนี้นะคะ เราตัดสินใจว่าจะประกวดแล้วตั้งแต่วันที่ประกาศว่าบอสณวัฒน์เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ของ Miss Universe Thailand นะคะ เพราะฉะนั้นพอตัดสินใจอย่างนั้นเราก็จะต้องรู้ว่าการที่เราจะเปลี่ยนผ่านจากบริษัทหนึ่งมาสู่อีกบริษัทหนึ่งอะเราก็จะต้องรู้ว่านโยบายของแต่ละบริษัทเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างซึ่ง มันก็เหมือนกับการที่เวลาที่เราไปเมืองเมืองหนึ่งเราก็ต้องเรียนรู้ว่าเมืองเมืองนั้นมีกฎหมายอะไรที่เราทำได้อะไรที่เราทำไม่ได้มาเปลี่ยนบริษัทในการเข้ามาที่อยากจะสมัครงานบริษัทหนึ่งก็จะต้องศึกษานโยบาย ซึ่งนโยบายของเขาเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วเราจะบอกว่าเรามาถึงแล้วเราไม่ทำตามแล้วเราทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้หรือทำเป็นเฉยๆมันก็ไม่ได้เป็นคุณลักษณะที่ พึงกระทำได้ดี นะคะเพราะฉะนั้นถ้าวีณาเป็นเจ้าของบริษัทเองวีณาก็มองว่าอ่ะคนที่จะเข้ามาบริษัทของวีณาใหม่เนี่ยเขาพร้อมที่จะปรับตัวไปตามนโยบายของบริษัทไหมซึ่งเป็นเรื่องปกติมากเลยค่ะในฐานะที่วีณาเองก็เคยเป็น managing partner หรือเคยบริหารบริษัทเองอะ วีณาก็จะพอใจมากเลยถ้าพนักงานใหม่หรือคนที่อยากจะเข้ามาสัมภาษณ์เข้ามาทำงานในบริษัทของวีณาพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง ให้เข้ากับนโยบายของบริษัทโดยอยู่ในจุดที่ พอสมควรและพอเหมาะเพราะฉะนั้น โดยเฉพาะกับการที่เป็นบริษัทที่เรารู้สึกว่าเรารอคอยความฝันของวีณาคือการได้เป็น Miss Universe Thailand และ Miss Universe ทั้งสองอย่างนะคะเพราะฉะนั้นการที่อยากจะได้เป็น Miss Universe เราถามว่าเออแต่ว่าบริษัทเปลี่ยนแปลงไปนะวีณาอยู่มาตั้งแต่ยุคที่ เปลี่ยนผู้ถือลิขสิทธิ์มาสามคนจนถึงปัจจุบันรวมถึงบอสณวัฒน์เนี่ยเราเข้าใจลักษณะในการทำงานแล้วปีแรกในการประกวด ผู้ถือลิขสิทธิ์คนแรกที่วีณาประกวดด้วยก็แจ้งมาเลยว่าไม่ต้องการ ผู้เข้าประกวดที่มีทีม เขาก็แจ้งมาเลยเพราะฉะนั้นตอนนั้นที่วีณาประกวดก็จำเป็นจะต้องไม่มีทีมจริงๆเพื่อที่จะให้ไปถึงเป้าหมายที่เราวางไว้นะคะ พอมาถึงผู้ถือลิขสิทธิ์คนที่สองเขาก็แจ้งไว้เลยว่าจะต้องเอ่อมีคุณลักษณะอย่างนี้จะต้องมีทีมพร้อมในการที่จะช่วยส่งกันต่อเราก็ตามหาลงกับคนที่มีทีมพร้อม พอมาผู้ถือลิขสิทธิ์คนที่ที่สามเขาก็ได้ชี้แจงว่าชัดเจนแล้วว่าแบบไหนที่โอเคแบบไหนที่ไม่โอเคซึ่ง มันไม่ใช่เป็นการปฏิบัติที่เลือกปฏิบัติ เขาปฏิบัติกับทุกคนแบบนี้เท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือเราจะต้องเคารพนโยบายของแต่ละบริษัท อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องกระทำ ถ้ามีคนถามวีณาว่า โอ้โห วีณาแบบจะยอมเปลี่ยนตัวเองร้อยหมื่นพันอย่างเลยเหรอ เพื่อที่จะได้มงกุฎ ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เขาให้สิ่งที่นโยบายที่เขาวางไว้อะเขาไม่ได้ต้องการเปลี่ยนตัวตนอะไรของวีณาเลย เขามีความชัดเจนตั้งแต่แรกแล้ว มันก็แค่เรื่องของ โซเชียลมีเดียที่บางจุดที่อาจจะปรับได้ก็เพียงเท่านั้นเอง แต่ถามว่าวีณาจะต้องโอ้โหไปทำนู่นทำนี่เปลี่ยนคุณลักษณะนิสัยหรอ มันก็ไม่ใช่ เพราะว่าเขามองหาคนที่เป็นตัวของตัวเองจริงๆ แล้วสิ่งที่วีณาเป็นคือวีณาเป็นคนที่ชัดเจน ถ้าวีณาอยากจะได้อะไรวีณาก็บอกเลยว่าวีณาอยากจะได้สิ่งสิ่งนี้เหมือนที่ทุกคนรู้กันว่าวีณาอยากจะเป็น Miss Universe Thailand ก็ชัดเจนแก่ทุกคนว่าวีณาก็จะทำทุกอย่างให้ได้เป็น Miss Universe Thailand วีณาอยากจะเป็น Miss Universe วีณาก็จะทำทุกอย่างที่อยู่ในหลักของจริยธรรม หรือศีลธรรมอันดี เพื่อที่จะได้เป็น Miss Universe เพราะฉะนั้นวีณาอยากจะบอกทุกคนว่าใครก็ตามที่เขาอยากจะเข้ามาปั่นว่าแบบอุ๊ยพยายามหาเรื่องราวมาเยอะแยะมากมายเลยว่าวีณาอย่างงู้นวีณาอย่างนี้ คนที่รู้จักวีณาจริงๆอ่ะเขาจะรู้ว่าวีณาจะไม่ทำอะไรก็ตามที่มันจะไม่ถูกหลักจริยธรรม หรือไม่ถูกคุณธรรม หรือไม่ถูกศีลธรรมอันดี เพื่อที่จะได้มาในสิ่งที่เราต้องการหรอก เพราะถ้าทำอย่างนั้นจริงๆแล้วอ่ะ ถึงเวลาแล้วสิ่งที่เราได้มามันคุ้มกันไหม มันไม่คุ้มนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นแค่เรื่องแบบปรับเปลี่ยนในเรื่องของโซเชียลมีเดีย เป็นเรื่องของ branding มันก็เป็นเรื่องปกติทุกคนค่ะที่เราจะต้องทำอย่างนี้ เราจะ <laughs> คืออันนี้อาจจะต้องแบบอธิบายทุกคนเห็นภาพนะ เราจะไม่เคยเห็น brand ambassador ของบริษัทน้ำดื่มยี่ห้อหนึ่งที่จะไป follow บริษัทน้ำดื่มอีกยี่ห้อหนึ่งที่เป็นคู่แข่งกัน เราจะไม่เคยเห็น เราจะไม่เคยเห็น brand ambassador ของบริษัทเครื่องเพชรบริษัทหนึ่งที่จะไป follow บริษัทคู่แข่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจมากและเป็นเรื่องที่ปกติ เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ถ้าเราปล่อยผ่านได้ก็เราสามารถปล่อยผ่านได้เลย แต่ถ้าทุกคนบางคนรู้สึกว่าไม่เห็นด้วย ไม่อยากจะติดตามไม่อยากจะให้กำลังใจวีณาในการประกวด Miss Universe Thailand แล้วพอเรื่องนี้วีณาก็เคารพการตัดสินใจนะคะ วีณาว่านะ ไอ้ที่วีณาบอกว่าสองปีที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นน่ะที่วีณาอยากจะเล่าอ่ะมันคือเหตุการณ์เดิมๆทุกคนที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ ปั่นดราม่าการทำอะไรก็ตามที่จะทำให้รู้สึกว่าเออเรื่องที่วีณาทำไม่ถูกต้องแล้วปั่นให้เกิดความเข้าใจผิดนะคะเรื่องแบบเนี้ยไม่ใช่เพียงแค่สองปีหรอกผ่านมาหลายปีแล้วแล้ววีณาอยากจะบอกทุกคนเลยว่าช่วงเวลานั้นอ่ะวีณาเลือกที่จะเงียบเพราะว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคะ ปักโมจิให้แทนใครอยากกดกดโมจินะเพราะว่าเดี๋ยวเซรั่มอยู่แบบอยู่มานานแล้วมันไม่มีสินค้าขึ้น แล้ววีณารู้สึกว่าแบบ <coughs> มันก็จะเป็นเพจเดิมซึ่งเป็นที่เราอ่ะเราผ่านมาก็จะเป็นเพจเดิมเป็น account เดิมๆที่ออกมาพูดเรื่องแบบนี้ซึ่ง เราก็จะเห็นได้แล้วว่า คนที่เขาเลือกที่จะพูดด้านดีๆถึงอ่ะคือคนที่ กำลังประกวดอยู่ที่เขาชอบซึ่งถ้าวีณาอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่เขาชอบยกตัวอย่างเขาก็จะไม่ได้เลือกด้านดีๆพูดถึงอยู่แล้ว ซึ่งมันก็เป็นปกติของมนุษย์แล้ววีณาก็มองว่าเราอ่ะสามารถที่จะมองข้ามได้แล้วใครก็แบบที่รู้สึกว่าแบบไม่สามารถรับเรื่องเหล่านี้ได้จริงๆก็เลือกที่จะเดินออกมาเถอะค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เขาพยายามทำอ่ะคือเขาพยายามปั่นให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ซึ่ง วีณาว่ามันเป็นสิ่งที่เราเองรู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ส่วนเรื่อง ไอ จี เรื่องวีณาจะฟอนใครหรือเรื่องที่ว่าวีณาจะไม่ฟอนใครวีณามองว่ามันเป็นเรื่องที่เล็กน้อยมากๆเลยนะคะคือถามว่าในชีวิตประจำวันนี้ถ้าเราเจอกันเรายังพูดคุยกันปกติไหมมันก็เป็นเรื่องปกติที่วีณาจะพูดคุยมันไม่ได้มีปัญหาหรือว่าไม่ได้ทะเลาะอะไรกันอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเมื่อเราเปลี่ยนผ่านองค์กรมาอยู่อีกองค์กรนึงเราก็ต้องปฏิบัติตามนโยบายเท่านั้นเองแล้ววีณามองว่ามันไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องแบบอุ้ยมีคนนู้นมาสั่งมีคนนี้มาสั่งมีบอกว่ามีใครมาสั่งให้วีณาทำไม่ไม่ใช่นะคะเพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดอ่ะเราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าทาง องค์กรที่เราเข้ามาอยู่เขาก็มีความชัดเจนซึ่งวีณาก็ชอบความชัดเจนตรงนี้แล้ววีณาก็อยากจะแสดงให้เห็นนะคะว่าวีณาก็พร้อมที่จะชัดเจนตามโดยที่เราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเอ่อ ฟังว่าจะต้องมีคนบอกให้ทำอย่างนู้นหรืออย่างนี้นะคะแล้ววีณาก็มองว่าถ้าเราจะแบบเลือกที่จะอยู่เฉยๆทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แล้วก็เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อไป วีณามองว่าถ้าวีณาเป็นเจ้าของบริษัทเราจะรู้สึกว่าเด็กคนนี้ไม่เข้าเมืองแล้วไม่หลิวตาตามอ่ะ นะคะเพราะฉะนั้น วีณาว่านะใครที่เข้าใจแล้วก็ เห็นด้วยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เล็กน้อยมากๆเลยวีณาขอบคุณมากๆแต่ใครที่ไม่เข้าใจก็วีณาก็เคารพในความคิดเห็นนะแล้วก็เราเลือกที่จะต่างคนต่างอยู่แล้วกันถ้าไม่อยากจะเชียร์หรือว่าไม่ชอบวีณาแล้วเพราะว่า เรื่อง follow หรือ unfollow ก็วีณาก็เข้าเคารพความคิดเห็นนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยแต่ว่าเราอย่ามาทำร้ายกันดีกว่านะคะ คือสำหรับตัวน้องเองสำหรับใครก็ตามอะที่วีณาฟอลหรือว่าจะไม่ได้ฟอลอะในชีวิตจริงก็คุยกันปกติเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะเราก็อย่าพยายามไปสร้างอะไรที่มันไม่ได้มีอยู่จริงเลยนะคะให้มันกลายเป็นเรื่องที่แบบ มันเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องนะทุกคน แล้วจะบอกว่าตอนที่วีณาอยู่เอ่อกับองค์กรเก่าอะช่วงที่วีณาอยู่แคนาดาทุกคน มันก็วีณาด้วยด้วยความที่ตอนนั้นอะแม่วีณาป่วยด้วยแล้วก็เราก็ไม่ได้มองว่าแบบ อืม เราไม่ได้ติดตามการประกวดสักเท่าไหร่นะคะช่วงที่อยู่แคนาดาก็จะมี แบบหลายๆเรื่องในการประกวดเกิดขึ้นซึ่งเราก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ดูเต็มที่นะบอกตรงเพราะว่าวีณาเองก็แบบอยู่กับคุณแม่ด้วยนะคะดูเลี้ยงดูคุณแม่ดูแลคุณแม่ด้วยนะคะ ก็มีมีคนจาก กองเขาเรียกว่าอะไรทีมของน้องเองอ่ะโทรมานะโทรมาหาวีณาบอกว่าเออวีณาช่วยเชียร์หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยแบบน้องมีข่าวที่ไม่ดีเยอะแบบมีคนพยายามปั่นข่าวที่ไม่ดีใส่น้องเยอะหรืออะไรเงี้ยอยากให้วีณาช่วยเชียร์หน่อยวีณาก็แบบว่าเอาจริงเหรอคือเราไม่รู้เลยว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าวีณายินดีที่จะเชียร์อยู่แล้วแหละเพราะว่าเรามองว่าคนที่มีฝันเหมือนกันอ่ะเป็นคนที่น่ายกย่องนะแล้วเขาตั้งใจที่จะทำตามความฝันของเขาไม่ว่าจะแบบ เกิดอะไรขึ้นก็ตามอ่ะเขาพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าเขาพร้อมที่จะกลับมาประกวดอีกครั้งหนึ่งวีณาเองอ่ะในฐานะที่มีความฝันเหมือนกันอ่ะวีณาก็พร้อมที่จะเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจเขาก็เชียร์มาตลอดแหละตอนที่ ประกวดทั้งตอนที่ไปต่างประเทศด้วยก่อนหน้านั้นแล้วก็หลังจากนั้นด้วยอะไรเงี้ยใครที่ตามวีณาอยู่ก็จะเห็นแหละ แล้วก็วีณามองว่านะ คุณค่าของคนเราอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะ follow ใครหรือเราจะไม่ follow ใครนะและคุณค่าเขาก็ไม่ได้น้อยลงนะถ้าจะมีคน follow เขาหรือจะไม่มีคน follow เขาคุณค่าของเราอยู่ที่จิตใจของเราอยู่ที่เจตนาของเรา เพราะฉะนั้นเราอย่าไปใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างนี้เลยใครที่ทำตามความฝันวีณาเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนนะที่ดูอยู่นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะเพราะว่าเราเองอะในฐานะคนที่มีฝันแล้วก็อยากจะทำให้สำเร็จอะ ทุกคนที่ทำเหมือนกันนะเราก็อยากจะให้เขาไปถึงความประสบความสำเร็จตรงนั้นนะแล้วก็ตามฝันตรงนั้นเองนะคะอืม นะคะ คือวีณามองว่าหน้าที่ของแต่ละคนแบบมันไม่เหมือนกันนะใครที่อยู่องค์กรไหนก็อาจจะมีอีกหน้าที่หนึ่งนะแล้วแต่สิ่งที่ได้รับมอบหมายเพราะฉะนั้นเราอยู่องค์กรไหนเราก็ปฏิบัติหน้าที่ของเราเองอ่ะให้มันเกิดประสิทธิภาพนะคะอย่างวีณาอยู่องค์กรเก่าก็ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองให้มัน มีความสำเร็จเกิดขึ้นเนาะแล้วก็มีการพัฒนาเกิดขึ้นมาอยู่องค์กรใหม่ก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองให้ถูกต้องด้วยนะคะอืม วีณาว่านะเราตอนนี้ให้ทุกคนอะ วีณาว่าหลายๆคนมองว่าเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กนะคะแต่ก็ยังจะมีแบบบางส่วนที่พยายามทำให้เป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้น เรามองข้ามได้เรามองข้ามดีกว่าเพราะฉะนั้นมัน มันไม่ใช่เรื่องเป็นเรื่องจริงๆอะนะคะอืม <coughs> สองปีที่ผ่านมาเก็บมาคือเรื่องอะไรคะคือเรื่องนี้แหละก็คือว่าแบบ จะมีคนกลุ่มหนึ่งใน ในกลุ่มกลุ่มหนึ่งหรืออะไรประมาณนี้ที่จะพยายามปั่นให้มันเกิดเรื่องราวเรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องเล็กๆหรืออะไรอย่างเงี้ยวีณาก็เลยมองว่า เราอย่าไปให้ค่าตรงนั้นดีกว่าเพราะคุณค่าของเราอ่ะ มันไม่ได้อยู่ในสิ่งที่คนอื่นพูดนะคะคุณค่าของเราอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่การกระทำของเราถ้าเราพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไป เราอย่าหันไปมองข้างหลังเลยทุกคนข้างหน้ามันมีสิ่งที่ดีที่รอเราอยู่แล้วคนที่เขาคอยช่วยเหลือเราอ่ะคนที่เขารักเราจริงๆอ่ะเราอ่ะพยุงเขาไปด้วยแล้วก็เดินไปข้างหน้าด้วยกันดีกว่านะคะอืม กดติดตาม TikTok วีณาด้วยนะคะนะขอบคุณนะคะกดติดตามด้วยนะ แล้ววีณามั่นใจว่า ทั้งหกปีหรือเจ็ดปีที่ผ่านมา วีณาเองอ่ะก็พยายามที่จะอยู่ในจุดที่ว่าเราพยายามที่จะไม่พูด หรือว่าไม่ได้ออกมา take action ที่จะไปทำร้ายคนอื่นเพราะวีณารู้ว่าในการที่เราอยู่ในแสงเนี่ย เราสิ่งอะไรก็ตามที่เราจะพูดออกไปอ่ะมันมีผลกระทบนะคะกับคนทุกคนเลยหลายๆคนที่อยู่ในเรื่องราวนั้นน่ะเพราะฉะนั้นหลายๆเรื่องอ่ะวีณาเลือกที่จะไม่พูดดีกว่าก็เลยเลือกที่จะเงียบนะแต่ว่าบางเรื่องที่วีณารู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้ทำไมถึงต้องพยายามที่จะเอาเรื่องเล็กๆมาปั่นให้เป็นเรื่องใหญ่มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะก็เลยอยากที่จะออกมาพูดแล้วก็เชื่อเลยว่าถ้าใครที่ติดตามวีณามาทุกๆปีนะคะก็จะเห็นว่าแบบ วีณาไม่เคยทำเรื่องที่ผิดศีลธรรมหรือว่าผิดจริยธรรมนะคะเรื่องเหล่านั้นน่ะวีณาขอไม่ทำดีกว่าถึงแม้ว่าจะมีใครมาบอกว่าถ้าวีณาทำอย่างนั้นวีณาจะได้มงนะวีณาจะทำอย่างนี้วีณาจะได้มงนะแต่ว่าเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมไม่ถูกจริยธรรมวีณาเลือกไม่ทำนะคะอันนี้คือสิ่งที่เป็น value หรือว่าเป็นคุณค่าของวีณานะคะ ก็อยากจะให้ทุกคน วีณาว่าทุกคนเข้าใจกันอยู่แล้วแหละ แล้วก็วีณาขอขอบคุณหลายๆคนที่แบบติดตาม แล้วก็ส่งกำลังใจมาให้นะคะ
อะไรที่พิเศษละไป
ใช่ นะคะ
ไปบอกในด้อมเลยอีกสิบนาทีนะคะ
มาเลยเครื่องใหม่สุดจึ้งทุกคนเครื่องนี้เพิ่งเข้ามาได้เพียงแค่ หก เดือนเอง
จริง
แล้ววีณาก็เป็นแบบ one of the first คือหนึ่งในกลุ่มคนแรก ๆ ที่ได้ทำเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะทำนวัตกรรมใหม่ ๆ แบบนี้นะ สามารถมาทำได้รีบมาทำก่อนนะ เดี๋ยวมีอันใหม่มาอีกเดี๋ยวแอบทักคุณหมอไว้ดีกว่าถ้ามีเครื่องใหม่มาคุณหมอ รีบบอกเลยเดี๋ยวมาบอก รีบบอกเลยเดี๋ยวมาบอกด้อมวีณาจะได้ทำก่อนเพื่อน
ใช่ พวกเราจะต้องหน้าสวยไปเชียร์ลูกสาวเพื่อให้ลูกสาว
อ่า
เราจะได้ถ่ายรูปคู่กับลูกสาวที่แบบสวมมงกุฎแบบเราจะหน้าสวยสู้ลูกสาวไงทุกคน
คนไหนวีณาเหรอถ่ายรูปรวมแล้วคนไหนวีณา
ใช่แบบพอถ่ายรูปแล้วแล้ววีนาใครคือวีนาอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อ่า ปังมากด้อมวีนาน่าจะ
เออ
firm ถูกต้องค่ะ คือจะบอกว่าด้อมวีณาเนี่ยพร้อมมากเลยนะ ตอนนี้เนี่ยส่งแคปหน้าจอกันไปเยอะไหมคะ มีคนส่งไปเยอะไหมเยอะเลยนะมีเยอะมากนะคะ
อยู่ในด้อมใช่ไหม
เพราะฉะนั้นใครที่กดไม่ทันรีบรีบกดกันเลยนะคะ รีบแคปหน้าจอตอนนี้ก่อนเลย แล้วก็ add เข้าไปเลยนะบ้านเขียวนะ ตามตัวอักษรตรงนี้เลยนะคะดูโบรนี้เลยนี่นะ ตามนี้เลยนะคะ พิมพ์ตามนี้เลยนะนะคะ add กันให้ถูกนะคะ เดี๋ยวเข้าไปก็จะมีเห็นหน้าวีณาเด้งมาปุ๊บนะคะแล้วก็เข้าไปได้เลย
ผู้ชมถามว่ากดตะกร้าไหนคะ
ไม่มีตะกร้านะทุกคนค่ะ วันนี้ไม่มีตะกร้านะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนเข้าบ้านเขียวนะคะ แล้วก็ add ตรงนี้เลยนะคะ ตามตัวอักษรที่อยู่ตรงนี้เลยข้างหน้านี้เลยนะคะดูโบลนั่นเองนะคะ ข้างในนั้นก็จะมีจังหวัดต่างๆนะคะ มีให้พิมพ์ชื่อนามสกุลมีปัญหาอะไรทุกคนคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินจะรีบมาตอบเลยนะคะว่า อุ้ยตายแล้วหน้าแบบกระชับแต่ว่าไม่อยากลด fat ทำยังไงใช้เครื่องไหน หรือว่ามีหลุมสิวใช้เครื่องไหนคะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแอดมินจะมาช่วยตอบคำถามทุกคนให้เลยนะคะ
อืม
ได้คลินิกใกล้บ้านแล้วแอดมินทำงานไวมากเอาเลิศนะคะเลิศมากเลิศมาก
วายเลิศมาก เลิศมาก
นะคะ อ่ะเดี๋ยวอีกห้านาทีนะเราจะมีโปรให้ทุกคนนะลดเพิ่มอีกจากยี่สิบใบเทานะมีลดเพิ่มอีกนะคะ
เหลืออีกห้านาทีวีนาจะมาบอกแล้วว่าโปรอะไร
ฉ่ำมาก ใครเข้ามาดูนี่คือโชคดีมากนะคะ
อืม
ในการที่เรากระชับหน้าของเรานะใครบางคนไม่อยากลด fat นะเหมือนวีนาไม่อยากลด fat เราก็จะมีตัวพลังงานที่สามารถปรับได้นะคะให้มันลดน้อยลงหรือเพิ่มมากยิ่งขึ้นถ้าเรามี fat เยอะอยากลด fat เยอะอันนี้เราบอกคุณหมอได้เลยเครื่องนี้สามารถทำได้เลยนะคะใครที่
เลิศนะเครื่องเนี้ย
โอ้มีหลุมสิวอย่างเงี้ยบางทีอาจจะบอกว่าบางทีเป็นสิวอะสามารถมาทำได้นะใครแบบกลัวว่าเออเดี๋ยวเป็นสิวเสร็จแล้วหายแล้วมันจะเป็นหลุมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม จริง ใช่
รีบมากระตุ้นก่อนเลยนะคะหน้าเราจะได้ใสๆนะคะ
ใช่ ใครมีปัญหาอะไรยังไง
อ่า
ทักหาแอดมินด่วน
ฝากวีณาขาย inter fan หน่อยค่ะ มี
อ๋อ
อ่าโอเค
เหลือเวียดนามกับฟิลิปปินส์
ฝากขาย inter fan เหรอคะ Mabuhay Philippines Xin chào Vietnam How are you guys? Thank you for all of your love. Right now I'm selling this program for Dublo two. The program is called Double Firm. If you want firmer face and reduce the fat in your face, you can also add the green app in Thailand and then add Dublo right here.
Yeah.
And then you can talk to the admin if you want to do this program for your face to get more slimmer or more um, firmer. And I would recommend if any of you guys have that kind of problem, I just did, I just show you guys. If you want to know more, please, please add the green app in Thailand, which you know which app that we use the most for messaging in Thailand.
Yeah.
And please add that and talk to the admin, and then they will help you with that. Thank you.
Love. Come to Thailand.
นะคะ คือจะพูดจะพูดชื่อแอปหลายรอบมากเลยอ่ะ
สุขุมวิท
ต้องกั้นไว้อ่ะ Green App ไปเลย Green App นะคะ
เออ Green App เนาะก็เลิศอยู่
เรียนแอป
ใช่
นะ Green App
เออสับใหม่
ไม่ต้องมาบ้านเขียวบ้านอะไร Green App ไปเลยทักบ้าน
เออนะคะ
Green App นะ
อ่า
ใช
คะ
่
สับบ้านวีณาเท่านั้นคุณ
ซินจ่าเวียดนามมากันแล้วน่ารักกันมากเลยนะ ทุกคนใครที่มีเพื่อนชาวต่างชาตินะ รีบบอกเขาเลยเพราะวีณาบอกเลยว่าโปรดีๆแบบนี้นะคะ หาได้ที่ไหนเนี่ยไม่ได้แล้วนะ ไม่มีแล้วนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นรีบกดกันเลยรีบแคปนะคะ รีบบอกเพื่อนเลยว่าให้เข้าบ้านเขียวเลยนะ แล้วก็ add ตามนี้เลยนะ นี่ดี
เอ ไอ ฟัง
ตามตัวอักษรนี้เลยนะคะ ก็จะขึ้นไปแล้วก็คุยกับแอดมินเลยว่า นี่แคปมาจากไลฟ์วีณาทำยังไงต่อคะเดี๋ยวแอดมินเขาก็จะช่วยทุกคนนะคะ ในการที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับเครื่องมากยิ่งขึ้นโปรแกรมต่างๆที่คนอยากทำนะว่าเหมาะกับตัวไหนนะคะ คุยกับแอดมินได้เลยนะคะ
เลิศ
อืมปังมากเลย จะบอกว่ารู้สึกว่าแบบหน้าอุ่นๆเนาะหน้าก็แบบว่าไม่ได้รู้สึกเหมือนกับมีความเจ็บอะไร
ยังไง
พูดอะไรได้ปกตินะคะอ่า
แต่ว่ามันสวยขึ้นนะลูกสาวไอ้ตรงเนี้ยเนาะ
อืม จริง
จริง
ดูสิ เอาละ
ถูกต้อง
วันที่สิบวัน final
ไม่วันที่สิบวันที่สองก็
วันที่สองก็ไปแล้วก็ครึ่งแล้วใช่ปะ
แฟนคลับตะลึงแล้วเนี่ยแฟนคลับตะลึงแล้วว่าแบบอุ้ยวี
อุ้ยฉ่ำมากฉ่ำมาก
อย่างวันที่สองแต่ว่าถ้าคนจะไปรอเห็นหน้าแค่วันที่สองไม่ทันนะคะต้องแคปตอนนี้ก่อนค่ะ
ใช่ ต้องแคปตอนนี้ก่อน
แคปแล้วทักหาก่อนจะมารอวันที่สองดูหน้าตัวจริงก่อน
อ่า
ตัวจริงคือสวยอยู่แล้วไม่ต้องไปรอวันที่สองรอเอาวันนี้ก่อนให้จบวันนี้ก่อน
อืม ใช่ทุกคนโปรจะมาตอนสองทุ่มยี่สิบนะคะ เพราะว่ามีเวลาให้คุณแค่สิบนาที
อีกสองนาที
แล้วก็ใครแคปไม่ทันคือพลาดไปเลยนะ พลาดไปเลยนะ เพราะฉะนั้นรีบแชร์แล้วรีบแชร์ทุกคนให้เพื่อนเข้ามาดูรีบช่วยกันแคป เดี๋ยวใครแคปไม่ทันเนี่ย ไม่ได้โปรนะคะ ลดเพิ่มสามใบแดงกันไปเลยนะคะมีเงินทอนได้ด้วย
มีคนรอแคปโปอยู่นะ
นะคะ
มีแฟนคลับรอแคปโปอยู่
ถ้าแคปวีณาส่งไปได้ชัวร์ๆยี่สิบใบเทาแต่ถ้าแคปอีกสองนาทีได้เพิ่มอีกสามใบแดงถูกไหมคะ
อ่า อ่า อย่างนี้นะคะ
วาย
ทุกคนใครที่แคปตั้งแต่แรกไปแล้วนะ ได้ลดไปแล้วนะ ยี่สิบ ใบเทานะคะ ถ้าแคป สิบ นาทีสุดท้ายอีกได้ลดเพิ่มอีก สาม ใบแดง มีเงินทอนอ่ะ
วาย เลิศเกิน
ฉ่ำละ ลดแล้วลดอีก
เลิศ
ความสวยที่จับต้องได้ สอง เครื่องอยู่ในหนึ่งเดียวในราคาที่หั่นครึ่ง โอ้โห หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ รีบเลยนะ รีบเข้าบ้านเขียวแคปไว้ก่อน เดี๋ยวสองทุ่มยี่สิบนะ เริ่มปุ๊บ แคปแคปแคปกันรัวๆเลยนะ ระหว่างนั้นอย่าเพิ่งรีบออกไปไหนดูไลฟ์ก่อน อย่าเพิ่งรีบออกไปบ้านเขียว
จริง
เดี๋ยวจบไลฟ์แล้วไปบ้านเขียว เพราะว่าสิบนาทีสุดท้ายที่จะให้ทุกคนนะคะ ได้กดได้แคปกันแล้วก็เข้าบ้านเขียวกันต่อนะคะ
จริง เราจะได้ไปดู ลูกวีแบบหน้าสวยกระชับ
อ่า
ด้วยกัน
เออ
<laughs>
แคปรูปพร้อมแจ้งจังหวัดได้เลยนะบ้านเขียวนะคะใครอยู่จังหวัดไหนแจ้งได้เล่ยนะเพราะเขามีหลายจังหวัดเลย
ใช อีกหนึ่งนาทีนะคะ ใช่มีหลายจังหวัดค่ะลูกวี
นะคะ กรุงเทพนครปฐมมีไหม
มี
มีภูเก็ตเชียงใหม่
มี
ค่ะแต่ละจังหวัดเนี่ยคือดิฉันไปหมดทุกจังหวัดโคราชก็มี
โคราชมี อยุธยามี
สระบุรีมีไหม อ่า
สระบุรีมีไหม
ต้องเพิ่มแล้วเพราะว่าวีนาจะได้ไปทำไปไปบ่อยๆอ่า
เอาแม่ เอ้ยสระบุรีต้องมีแล้วนะคะ
อ้าวเอาละสระบุรีใครอยากทำนะแวะมานครปฐมได้แวะมากรุงเทพได้นะคะ
โอเคได้ อ๋อสิบนาทีสุดท้าย
เดี๋ยวต่อไปคุณหมอเพิ่มให้ที่สระบุรี
สิบนาทีสุดท้ายที่ให้สตาร์ทได้
นะคะ อ่า มาสิบนาทีสุดท้ายพร้อมหรือยัง
กดสตาร์ท ให้แค่สิบนาทีสุดท้าย
สิบนาทีสุดท้ายจริงๆนะจับเวลานะสาม
อ่ะกดเลย สามสอง
สองหนึ่ง
หนึ่ง เริ่ม
อ่าเริ่มแล้วนะคะนี่รีบกดเลยนะวีนาถือถืออย่างนี้ต้องมีรูปที่วีนาถืออย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
อ่ะ แคปเลย คือถ้าหมดสิบวินาสิบนาทีสุดท้ายเนี้ยคือไม่มีแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ส่วนลดที่ว่า
ใช่
ยี่สิบ ใบเทา แล้วก็สาม
อ่า สามใบแดงมีเงินทองนะคะทุกคนลดนะคะตอนนี้ถ้ารีบแคปนะต้องมีรูปวีนาถือโทรศัพท์ด้วยนะแคปแล้วส่งไปในบ้านบ้านเขียวอ่า
ใบแดงใช่ บ้านเหลียวเคอร์
แล้วก็ add ชื่อตามนี้เลย add ชื่อตามนี้เลย
ไหนวีนาเราพูดบ้านเหลียวเคอร์ดิ
นะคะ บ้านเหลียวเคอร์
เออ
นะคะ
เลิศ <laughs> ครั้งแรกบ้านเหลียวเคอร์
แอปแอปกรีนไม่ได้เหรอครับ
นะคะ ไม่ต้องไม่ต้องมีวีนาไม่ต้องถือใช่ไหม
ไม่มีคนบอกว่า
เอ ไอ จับได้
เอ ไอรู้ภาษาอังกฤษ
อ๋อ
เอ ไอ เก่งภาษาอังกฤษ
อ่า
บ้านเหลียวเคอร์อะรู้รู้ไหมภาษาเนี้ยไม่ค่อยใช่ภาษารู้ด้วย
โอเค
บ้านเหลียวเคอร์
เหลียวเคอร์
พอคนถามเยอะมากว่าแอคยังไง
ใช่ แอดเลย
เออ
ไม่เข้าใจ
นะคะ
เหลียวเคอร์อ่ะรู้ไหมล่ะ มีใครรู้บ้างเหลียวเคอร์อ่ะ
อ่า อ่ะรีบแคปกันเลยนะใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะอ่ะวีนาวางไว้ตรงนี้นะคะถือไว้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวทำไม บ้านเขียวคือโรงพยาบาลรามาหรือเปล่า
เป็นปางให้พร
มีคนบอกรถเยอะมาก
ปางให้ส่วนลดอ่ะ
<laughs> ฟังให้บอก
เนี่ยให้ส่วนลดไปเลยแคปตอนนี้มีรูปนี้นะลดเพิ่มสามใบแดงมีเงินทอนนะคะต้องมีรูปที่มีวีนาถือโทรศัพท์อย่างนี้ด้วยนะอ่าถ้าไม่ใช่รูปที่วีนาถือโทรศัพท์อย่างนี้ไม่ลดนะสามใบแดงมีเงินทอนนี้ไม่ได้ลดเพิ่มนะคะนะเพราะฉะนั้นวันนี้ลดกันไปแล้วยี่สิบใบเทาเพิ่มอีกสามใบแดงที่มีเงินทอน
อ่า อ่ะ วาย
อ่า
ใครที่ขาย
ถามว่าทำไมเราถึงไม่บอกราคาตรงๆเราอยากให้ทุกคนได้มีคิดบริหารสมอง
คิดไปด้วยบริหารสมองด้วยบริหารตัวเลขในหัวไปด้วยว่า เอ๊ะยี่สิบใบเทาอ่ะเท่าไหร่
เออ
เออ
เช็คว่าทุกคนหลับอยู่หรือเปล่านะคะ
ใช่
อ่าถ้าไม่หลับก็รีบแคปเลยนะแคปเสร็จอย่าเพิ่งออกไปไหนนะรอก่อนนะคะจบไลฟ์นี้เข้าบ้านเขียว add ตามนี้เลยนะคะตามชื่อนี่เลยชื่อเครื่องนะคะ
วายโปรปังต้องรีบแล้ว อ่ะรีบเลยค่ะ
อืม
รีบเลย เอาภาพใครใครส่งให้บ้านเหลียวเคอร์แล้วก็เป็นภาพเนี้ย ก็แชร์แชร์มาให้ในด้อมให้วีนาดูด้วยนะ
ใช่นะคะอ่ะมากดกันรัวๆเลยนะคะวันนี้ไม่เจ็บไม่บวมจะบอกว่าถ้ามีงานต่อก็ต่องานเลย
แต่งหน้าได้เลย ก็หน้ายิ่งชุ่มชื้นอืม
ใช่ แต่งหน้าต่อนะคะหน้าที่เห็นในกล้องอย่างนี้อาจจะดูเหมือนแต่งแล้ว
แต่งแล้ว
แต่จริงๆ นี่คือหน้าสดของเรา
หน้าสดเพราะหน้าสดเรามันเนี่ยก็ทำเพื่อนั้นเสร็จปุ๊บหน้าสดก็เป็นอมชมพูไง
อ่า เนี่ยหน้าสดไม่มีฟิลเตอร์เลยเห็นปะอ่ะเนี่ยไม่มีฟิลเตอร์เลยเห็นไหมผ่านไปแล้วหน้าเหมือนเดิมนะคะอ่ะรีบเรียนเร็วเร็วเร็วรีบแคปหน้าจอ
เป็นแดงแดงอมชมพู
แคปหน้าจอกันเลยนะ เฉพาะรูปที่วีณาถือโทรศัพท์อย่างนี้นะได้ลดเพิ่มสามใบแดงกันเลยนะคะ บวกกับยี่สิบใบเทา
ถูกต้อง
นะคะ ประมาณนั้นนะ มีเงินทอนด้วยนะสามใบแดงนะคะ อ่าใครบอกว่าอยากจีบวีณาวีณาขอคนหน้ากระชับนะมาจีบ
หวาย
ใครอยากจีบนะต้องกระชับนะ ดูโบลไปก่อนเลยดูโบลทูไปก่อนเร็วแคปหรือยังนะคะ
หวาย
ดูหน้าคุณ
อ่า double firm ยกหน้ายุบ fat นะคะ ในเครื่องเดียว
สองปี
triple firm เนี่ย ยกหน้ายุบ fat แล้วก็ผิวใสด้วยนั่นเองนะคะ ใครมีหลุมสิวที่แก้ไขยากเนี่ยวีณาเข้าใจเลยเพราะวีณาเคยมีสิวแบบบางทีเม็ดนึงขึ้นมาแล้วมันเป็นหลุมมาก
ใช่
ต้องใช้เครื่องนี้เลยนะคะ ดูโบลทูนะคะ เป็นโปรแกรม Triple Firm นั่นเองนะคะ วีณาขอคนหน้าเดฟใช่
ขอคนหน้ากระชับเท่านั้นค่ะ
ขอคนหน้าเดฟจะเป็นแฟนคลับก็ต้องหน้าเดฟเหมือนกัน
จริง
เดี๋ยวพี่เอที่ยืนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะไปจัดการล่ะนะคะอ่ะตัวตนถูกเปิดเผยเหรอ
เปิดเผย
เปิดเผยตัวตนไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวได้
พี่เอที่ยืนอยู่ตรงนี้จัดการไปละเมื่อกี้แคปหน้าจอไปแล้วเดี๋ยวจะไปทำ
ใช่
triple firm ละ
ใช่
อ่า เพราะว่าหน้ากระชับแล้วก็แบบผิวใสด้วยอะไรเงี้ย
ถ้าใครเจอวันที่สองหน้าสวยขึ้นคือ
อืม
เอาละเหมือนไอ้นี่คนนั้น
อ่า ไม่ต้องสงสัย
เอาละ
นะ ไม่ต้องสงสัยความลับนี้เราจะไม่บอกใครเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะสิบนาทีสุดท้ายนี่ทุกคนรีบแคปเลยนะ
ให้เราสงสัย เออ
แคปแล้วอย่าเพิ่งออกไปไหน
เหลือหกนาทีสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน
อย่าเพิ่งออกไปไหน เดี๋ยวไลฟ์จบเข้าบ้านเขียวนะ แล้วก็ add ตามนี้เลยนะคะ
จะสองล้านใจแล้วเร็วๆสองล้านใจ
อ่า